สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเครื่องจักรสังหารแห่งจักรวรรดินิรันดร์ฉินแม่ทัพผู้มีชื่อในประวัติศาสตร์จีนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ฉู่ฮั่นที่กินระยะเวลาถึง สี่ ปี เซียงอวี่เป็น Servant Class Berserker ที่ถูกเรียกโดยริสกะฟูจิมารุใน Fate Grand Order ประวัติขุนศึกชาวจีนที่อาศัยอยู่ในปลายราชวงศ์ฉินใน Lostbelt จีนเขาถูกเรียกมาในรูปแบบที่แตกต่างจากในประวัติศาสตร์ที่เขามีชีวิตอยู่ เซียงอวี่ถูกจัดว่าเป็นประเภท Man Horse ส่วนบนมีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่เพิ่มความคลุ้มคลั่งในแบบ Berserker เข้าไปในขณะที่ส่วนล่างมีลักษณะเป็นม้าในประวัติศาสตร์ดั้งเดิมเซียงอวี่เป็นผู้ทำลายราชวงศ์ฉินและเปิดศึกกับหลิวปังเพื่อชิงตำแหน่งจักรพรรดิองค์ต่อไปแห่งราชวงศ์ใหม่ซึ่งสุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ทำให้เกิดราชวงศ์ฮั่นโดยหลิวปังขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดิทรงพระนามว่าพระเจ้าฮั่นเกาจู่หรือฮั่นกัวโจภายหลังการเสียชีวิตของเซียงอวี่เขาถูกเย้ยหยันว่าเป็นผู้ชายผู้กล้าหาญแต่เสียทีศัตรูเพราะรักภรรยามากไปความรักในภรรยาของเขาส่งผลต่อการนำทัพและการวางนโยบายในกองทัพความปลอดภัยของภรรยาต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดส่งผลกระทบต่อการทำสงครามที่ไม่เด็ดขาดมากนักแต่ถึงกระนั้นก็ถือได้ว่าเซียงอวี่เป็นผู้บัญชาการและแม่ทัพที่เก่งกาจเขาชนะศึกมานับครั้งไม่ถ้วนและฆ่าคนไปมากมายในช่วงวัยเด็กของเขาเขาไม่สามารถเชี่ยวชาญในด้านวิชาการและศิลปะการต่อสู้ได้มากนักแต่ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งแต่เพราะเขาเบื่อก่อนที่จะร่ำเรียนสำเร็จเซียงอวี่จึงเลือกที่จะเรียนรู้เพียงส่วนสำคัญของศิลปะแห่งสงครามเท่านั้นภายหลังเซียงอวี่ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางด้วยสติปัญญาและฝีมือของเขาที่สามารถยึดแคว้นต่างๆทั้งหมดของจีนเหลือเพียงหลิวปังที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตความลับที่แท้จริงแล้วเซียงอวี่เป็นมนุษย์เทียมที่ถูกสร้างขึ้นโดยฉินซีฮ่องเต้ที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายออกแบบโดยใช้ซากของเทพเจ้านาจาเป็นแม่แบบระหว่างที่ฉินซีฮ่องเต้ออกค้นหาอาณาจักรอมตะของปราชญ์หุ่นตัวนั้นก็ถูกเซียงเหลียงขโมยไปซึ่งทำให้เขาได้ชื่อว่าเซียงอวี่เซียงอวี่ถูกตั้งโปรแกรมให้ไขว่คว้าโลกที่สงบสุขมาให้ได้แต่วิธีที่เซียงอวี่ใช้นั้นเบี่ยงเบนไปจากศีลธรรมโดยสิ้นเชิงเขาทำลายและสังหารด้วยความตั้งใจที่จะลดจำนวนศัตรูและประชากรจำกัดขอบเขตของยุทธศาสตร์ของจีนให้เหลือแค่พื้นที่ที่เขาปกครองเพื่อให้ผู้ที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิคนต่อไปเหลือศัตรูเพียงแค่เขาคนเดียวเมื่อกำจัดเขาสำเร็จจะได้สามารถขึ้นสู่อำนาจได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามจากมุมมองของผู้คนและชาวบ้านสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนการกระทำที่ราวกับปีศาจที่กดขี่ข่มเหงผลที่ตามมานำไปสู่สงครามฉู่ฮั่นมันคือช่วงเวลาวุ่นวายหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ฉินกินเวลาประมาณสี่ปีสุดท้ายหลิวปังก็ชนะและกลายเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นใน Lostbelt เซียงอวี่ถูกใช้โดยฉินซีฮ่องเต้ผู้ชอบธรรมเพื่อช่วยเหลือโลกของราชวงศ์ฉินภายใต้ชื่อรหัสคูไอจิโมเดลซีโร่ในฐานะผู้ก่อตั้งและหัวหน้ากองทหารยานยนต์ของฉินอาร์มี่และเป็นผู้ช่วยก่อตั้ง Eternal Sin Empire บุคลิกภาพเซียงอวี่ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่หายากและเป็นคนโง่ในเวลาเดียวกันตัวตนของเขาไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นสามารถเข้าใจได้ความจริงแล้วเขาสามารถรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ทำให้กระบวนการคิดของเซียงอวี่แตกต่างจากกระบวนการคิดของคนทั่วไปโดยปกติเขาเป็นคนที่สงบนิ่งเหมือนต้นไม้ใหญ่แต่เมื่อเขาทำการรบเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเขาเซียงอวี่จะเกรี้ยวกราดราวกับพายุและกำจัดเป้าหมายของเขาอย่างไร้ความปราณีในฐานะ Servant เซียงอวี่ถูกจัดว่าเป็น Berserker เขาเป็นคนที่ไม่สงบเสงี่ยมเจียมตัว เขาจะไม่แสดงท่าทีอ่อนโยนใดๆ เซียงอวี่ถูกมองว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมและเย็นชาที่กระทำการทารุณทั้งหมด แต่แท้จริงแล้วตัวเขาเองไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายเลย ในตอนแรกเขาก็เป็นแค่หุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมให้ปรารถนาโลกอันสงบสุข การตัดสินใจในการกระทำต่างๆของเซียงอวี่นั้นขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เขารวบรวมได้จากความสามารถในการมองเห็นอนาคตซึ่งเซียงอวี่ไม่สามารถบอกให้ผู้อื่นเข้าใจได้ ความสามารถเซียงอวี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำค่า เขาเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่น่าประทับใจที่สุดของฉินซีฮ่องเต้ เป็นทั้งหนึ่งในเสาหลักของอาณาจักรนิรันดร์และถือเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่รู้จักเป็นเวลาที่เขาจะได้แสดงฝีมือมากที่สุดหลังจากที่จักรพรรดิเห็นว่า Servant ของคลาวเดียเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามเขากล่าวว่าแม้ทหารราบหนึ่งหรือสองร้อยนายจะไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้แต่ฉินซีฮ่องเต้มั่นใจว่าเซียงอวี่จะต้องทำได้ความสามารถในการรับรู้ล่วงหน้านั้นมาจากความสามารถในการคำนวณด้วยความเร็วสูงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้คูไอจิโมเดลซีโร่ทำหน้าที่เป็นอาวุธที่อยู่ยงคงกระพันในสนามรบโดยปกติเซียงอวี่จะไม่ถูกเรียกเป็นวิญญาณวีรชนอย่างไรก็ตามความรู้สึกของหยูจีที่มีต่อเซียงอวี่ทำให้เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์มนุษยชาติการต่อสู้เซียงอวี่เป็นมนุษย์เทียมที่มีการออกแบบโดยมีแม่แบบเป็นร่างของนาจาที่จักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้ได้รับมาโดยบังเอิญแม้ว่าการต่อสู้จะไม่ใช่หน้าที่ดั้งเดิมของเขาแต่ก็ถูกปรับแต่งให้สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมแม้แต่ Current Blood Arthur ของมอร์เดรดก็ไม่สามารถทำลายเขาได้และหลังจากวัดอุณหภูมิและประเมินการปล่อยพลังงานเวทมนต์ของ Current Blood Arthur แล้วเขาก็จัดอันดับระดับภัยคุกคามต่อตัวเขาให้มันอยู่ในระดับน้อยที่สุดดาวินชีบอกว่าแม้ว่ารูปแบบ Magical Energy ของเขาจะใกล้เคียงกับหุ่นยนต์ของฉินมากกว่าของเซอร์แวนแต่พลังงานเวทมนต์ของเขาสูงกว่ามากเธอคาดการเพิ่มเติมว่าเขาอาจมีพลังเท่ากับสัตว์อสูรระดับมังกรคลาวเดียเคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้จำนวนหนึ่งที่มีพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลมาก่อนแต่ไม่เคยพบเจอศัตรูเช่นนี้และเซียงอวี่ไม่ได้พยายามปิดบัง True Name ของเขาไว้ด้วยซ้ำในการต่อสู้ระหว่างนาจาและเซียงอวี่นาจาบอกว่าแม้ว่าเธอจะไม่เห็นภายในของเซียงอวี่แต่เธอก็มั่นใจได้ว่าการเคลื่อนไหวหลายอย่างของเขาคล้ายกับสไตล์การต่อสู้ของเธอแม้ว่ารูปร่างของเขาจะแตกต่างจากของเธออย่างสิ้นเชิงนาจาตั้งทฤษฎีไว้ว่าเซียงอวี่เคยเป็นหุ่นจำลองตามการออกแบบของเธอหลังจากการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหลายครั้งเนื่องด้วยการออกแบบที่ซับซ้อนทำให้เขามีพลังมหาศาลแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่ถูกสร้างมาแบบนั้นทำให้ความเป็นธรรมชาติของเขาลดลงแม้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากหยูจีและใช้พลังทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อหยุดคลาวเดียสุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้ลงความสามารถเฉพาะคลาส Weak Enchantment ระดับ A บวกร่างกายของเซียงอวี่ถูกดัดแปลงเพื่อให้เขาสามารถทำงานในฐานะอาวุธร้ายแรงความสามารถในการต่อสู้ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่เขาสูญเสียความยืดหยุ่นในการต่อสู้ความสามารถเฉพาะตัว Future Prediction ระดับ A ถึง A บวกการดำเนินงานขั้นพื้นฐานและการทำงานหลักอย่างหนึ่งของเซียงอวี่การคำนวณเชิงคาดการณ์โดยตรงโดยตั้งสมมติฐานสถานการณ์ทางเลือกตามเงื่อนไขต่างๆจากการสังเกตข้อมูลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเขาสามารถคาดการณ์ความสัมพันธ์แบบเหตุและผลที่น่าจะมองเห็นได้ในอนาคตอันใกล้เขาไม่เพียงแต่สามารถคาดเดาได้อย่างแม่นยำว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะทำอะไรและสามารถรู้ถึงสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของศัตรูมอเดตบอกว่ามันไม่ใช่แม้แต่สัญชาตญาณของราชาแห่งอัศวินนี่ไม่ใช่ทักษะทั่วไป ในการอ่านคู่ต่อสู้ มันใกล้เคียงกับการทำนายล่วงหน้า มันทำให้เซียงอวี่ยังคงใจเย็นอย่างไม่น่าเชื่อระหว่างการต่อสู้ Technical Body ระดับ B ร่างกายของเขาเบี่ยงเบนไปจากรูปแบบชีวิตมนุษย์ เขาถูกปรับแต่งบ่อยครั้งเป็นผลมาจากเขาเป็นอาวุธสำคัญสำหรับอาณาจักร Eternal ฉิน Martial Force of the Hegemon King ระดับ A เขาถูกกล่าวว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ทักษะนี้อาจคล้ายกับ Innocent Monster สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
力をもって山を抜き、気迫をもって世を覆う。我が武変、ここに示さん。
Mountainous Power and Matchless Valor My Strength Took Up the Hill My Might Shadow the World ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ C มันคือ Noble Phantasm ของเซียงอวี่ศูนย์รวมของศิลปะการสงครามของเซียงอวี่ผู้มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน มันถูกเรียกเป็น Anti-Unit Noble Phantasm เมื่ออัญเชิญด้วยโครงสร้างแบบมนุษย์แต่รูปแบบพิลึกที่รู้จักในชื่อ Man Horse ที่เสริมด้วยพลังของ Chinese lostbelt ขยายอานุภาพการทำลายของศิลปะสงครามของเซียงอวี่ให้มีอำนาจในการสังหารหมู่ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ